และแล้วก็คือฟักเขียวพวกแมลงอุตส่าห์เหลือไว้ให้ตั้งหนึ่งลูกค่ะ
ไม่รู้ว่าต้นนี้เป็นต้นอะไรนะคะเพื่อนๆ ประมาณว่าต้นฟักเขียวต้นแตงไทยหรือว่าเมลอนหรือว่าแคนตาลูปอะไรประมาณนี้นะคะโรสก็ไม่ค่อยมีความรู้นะคะพอดีว่าโรสเวลาซื้อพวก ฟักพวก เมลอนหรืออะไรแบบนี้มานะคะ โรสก็จะชอบเก็บเมล็ดตากแห้งแล้วก็หาหว่านไปทั่วนะคะเพื่อนๆแล้วก็ บังเอิญว่าเขามาขึ้นที่กระถางกุหลาบของโรสนะคะ โรสก็เลยปล่อยให้เขาเจริญเติบโตไปนะคะเพื่อน นี่ค่ะไปถึงนู่นนะคะแต่ยังดูท่าไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะคะเพราะว่าบางช่วง กระถางแห้ง มีเหี่ยวไปบ้างนะคะเพราะว่า ไม่ได้รดน้ำนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกโรสก็เลยไม่ได้ลงมารดน้ำที่สวนดอกไม้นะคะแต่ว่าบางวัน ฝนไม่ตกค่ะ <laughs> มาดูอีกทีกระถางกุหลาบดินแห้งนะคะแต่ว่ากุหลาบไม่เป็นอะไรนะคะแต่ว่าต้นฟักก็เหี่ยวนะคะโรสก็เลยต้องมาคอยดูแล้วก็หมั่นรดน้ำเขานะคะเพื่อนเดี๋ยวจะมาลุ้นดูว่าเขาจะเจริญเติบโตแล้วก็ออกผลผลิตแล้วก็สรุปว่าเป็นต้นอะไรนะคะเพื่อน แล้วก็ไหนๆเขาก็ออกบริเวณนี้นะคะ ก็เป็นแปลงดอกไม้นะคะ <laughs> สวนดอกไม้ นี่ค่ะประมาณนี้ โรสก็ เสียดายนะคะไม่อยากถอนทิ้งค่ะก็เลยปล่อยให้เขาเจริญเติบโตไปนะคะก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะ ดึงเขา ขึ้นนะคะ เดี๋ยวให้เขา พาดเลื้อยไปตามกำแพงนะคะ นี่ค่ะประมาณนี้ ก็เอาวางทาบ แล้วก็ใช้กิ่ง ชาฮกเกี้ยน พันรั้งไว้นะคะ จะได้ไม่หล่นลงค่ะ ใช้ทรัพยากรที่มีให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ ก็จะเอาให้เขาเลื้อยไปตาม กำแพงนะคะ แล้วก็จะมาดูซิว่าสรุปแล้ว เป็นต้นอะไรกันแน่นะคะ <laughs> ชอบเก็บเมล็ดค่ะ มีเมล็ดอะไรก็เอาหว่านๆไปนะคะ บางทีตั้งใจปลูกแล้ว ไม่รอดค่ะเพื่อน พอแบบว่าไม่ได้ตั้งใจปลูกมากนะคะ เอาขึ้นเฉยเลย <laughs> <laughs> พวกตระกูลแตงตระกูลอะไรนะคะ โรสยังไม่ประสบความสำเร็จในการปลูกเลยนะคะเพื่อน ขนาด อ่า แตงกวานะคะ ก็ยังไม่ได้ผลผลิตเป็นที่น่าพอใจนะคะ เดี๋ยวมาลองต้นนี้กันนะคะ เพื่อนๆว่า สรุปแล้วจะเป็นต้นอะไรกันนะคะ นี่ต้นฟัก ไม่รู้ต้นฟักต้นแตงต้นเมลอนต้นอะไรโรสก็ไม่รู้นะคะ มาขึ้น ก่อนหน้านี้ขึ้นยอดนี้ <laughs> เอาพานด้าไปกับ รั้วนะคะ หวังว่าจะ ให้เขาเลื้อยไปกับรั้วนะคะ แต่ดูท่ายอดนี้ น่าจะ ไม่ค่อยโอเคแล้วนะคะ เหลืองแล้วค่ะ แต่ว่ายังไม่ตายนะคะ นี่ค่ะ มีความหวังใหม่นะคะ มาให้โรสค่ะ <laughs> งามเลยค่ะเพื่อนๆนู่นไปนู่นเลยค่ะ เดี๋ยวโรสก็จะ ดึง นี่ค่ะ เดี๋ยวรอให้เขาออกลูกก่อนนะคะ จะได้รู้ว่าคือต้นอะไรค่ะ เดี๋ยวโรสก็จะจับเขาวางไป นี่ค่ะ กับกำแพงแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยว ปล่อยให้เขาเลื้อยไปตามกำแพงค่ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะเป็น ต้นอะไรนะคะ ตอนที่เขาออกลูกค่ะ โอ้โห ตอนนี้ต้นฟักนะคะ ที่ขึ้นอยู่ตรงกระถางต้นกุหลาบนะคะ ต้นนี้เจริญเติบโตได้แบบว่าค่อนข้าง ดีมากๆเลยสำหรับโรสนะคะ เพราะว่าโรสก็ยังไม่เคยปลูกเองนะคะ นี่ก็เอาเมล็ดหาหว่านไปทั่วนะคะ แล้วเขาก็ขึ้นเองค่ะ นี่ค่ะ ลูกนะคะ แต่ว่ามีแมลงเจาะนิดนึงอะ ไม่รู้ว่าเขาจะโตให้หรือเปล่านะคะ แต่ว่าก็ดีใจอะที่ลูกเขาออกให้นะคะ แล้วก็มีดอกออกอีกนะคะ เจริญเติบโตไปเรื่อยๆเลยค่ะ ก็จะมีลูกที่ฝ่อไปนะคะ นี่ค่ะ ฝ่อไปหลายลูกเหมือนกันอะ แต่ก็ ยอดก็แตกเพิ่มขึ้นนะคะ อาจจะไม่ได้แบบอวบมากนะคะ แต่ก็ยังเจริญเติบโตอยู่ โอ้โห แล้วก็ไปนู่นเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ นี่อีกหนึ่งลูกนะคะเพื่อนๆ โรสก็ลุ้นว่าเขาจะโตให้โรสหรือเปล่านะคะ เพราะว่ามีบางลูกนะคะ ที่ออกก่อนค่ะ นี่ค่ะ ร่วงไปแล้วค่ะ โดนแมลงเจาะนะคะ ไม่รอดนะคะ เจอแมลงเจาะค่ะ แต่ว่ายอดเขาก็เจริญเติบโตไปเรื่อยๆนะคะ แตกยอดเพิ่มเรื่อยๆ โรสก็ อุ้ยนี่ค่ะเพื่อนๆ มีอีกหนึ่งลูกค่ะ แล้วก็ยอดนะคะ นี่ค่ะ ขอให้เจริญเติบโตนะจ๊ะ <laughs> ลุ้นมากๆเลย นี่ค่ะก็จะมีออกดอก นี่เป็นดอกตัวผู้นะคะ เกสรตัวผู้ค่ะ แล้วก็ยอดก็เจริญเติบโตไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเขาก็คงโตลามไปเรื่อยๆค่ะ โรสก็จะให้เขาเลื้อยตรงบริเวณรั้วด้านล่างนะคะ ไม่ให้ขึ้นไปด้านบน แล้วก็ไม่ให้ออกไปข้างนอกนะคะเพื่อนๆ ก็จะให้เขาเลื้อยอยู่ตรงบริเวณนี้นะคะ ให้ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยหน่อยนะคะ แล้วก็ให้แมลงผสมเกสรให้นะคะ แต่จริงๆแล้วเราก็สามารถผสมเกสรให้กับต้นฟักได้นะคะ โดยการเอาเกสรตัวผู้นะคะ เอาไปผสมกับเกสรตัวเมียค่ะ แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าจะมีแต่ดอกที่เป็นเกสรตัวผู้นะคะ ก็จะปล่อยให้แมลงเขาผสมให้แล้วกันนะคะ แล้วก็โรสก็ไม่แน่ใจว่าควรที่จะต้องเอาแบบพวกถุงหรืออะไรมาห่อหรือเปล่านะคะ กันแมลงอะไรแบบนี้ค่ะ แต่โรสก็เห็นแม่โรสที่เขาปลูกเขาก็ไม่ได้เอาอะไรห่อนะคะ อันนั้นคงจะเจริญเติบโตได้ดีมากๆนะคะ ลูกออกแบบเยอะมากๆเลยอะแต่ว่าที่นี่ก็ยังไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าบางลูกก็ถูกแมลงเจาะไปบ้างแล้วค่ะ เดี๋ยวโรสก็จะมา <laughs> ลุ้นไปเรื่อยๆนะคะ เอาใจช่วยต้นฟักให้ต้นฟักออกลูกเจริญเติบโตแล้วก็ผลผลิตก็น้องแมลงน้อยทั้งหลายก็เหลือไว้ให้พี่โรสบ้างนะจ๊ะ ไม่ต้องเจาะหมดทุกลูกนะ โอเคไหม <laughs> นี่ค่ะ ก็ปล่อยให้เจริญเติบโตไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวก็มาลุ้นกันค่ะว่าลูกฟักจะเจริญเติบโต เป็นลูกเป็นผลแบบโตขึ้นเหมาะที่จะเอาไปทำอาหารได้หรือเปล่านะคะ หรือว่าจะถูกแมลงเจาะไปซะหมดนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวก็มาติดตามรับชมมาลุ้นไปด้วยกันนะคะ
ตอนนี้ต้นฟักคือตายไปเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อน เครือเหี่ยวแห้งเชียวค่ะ มาดูกันนี่ค่ะ ผลผลิตลูกฟักเขียวนะคะเพื่อนๆ สรุปแล้วก็เป็นฟักค่ะ ถ้าโรสเข้าใจไม่ผิดนะคะ เพราะว่าฟักแบบนี้โรสเรียกฟักเขียวค่ะเพื่อนๆ โอ้โห นี่ค่ะ ได้หนึ่งลูกถ้วนนะคะเพื่อนๆ การปลูกฟักครั้งแรกนะคะ จริงๆแล้วโรสก็ไม่ได้ตั้งใจปลูกเองนะคะ เอาเมล็ดหว่านนะคะ แล้วเขาก็ขึ้นเองค่ะเพื่อนๆ และแล้วเขาก็ออกลูกให้โรสนะคะ หนึ่งลูกถ้วนค่ะ เย้เย้เย้โอ้โห วันนี้เดี๋ยวมาเก็บผลผลิตกันนะคะเพื่อนๆ ดีใจมากๆเลยครั้งแรกนะคะ ได้หนึ่งลูกนะคะ โอ้โห แอบเขินนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าแม่โรสปลูกนะคะ ปลูกทีหนึ่งได้แบบเยอะมากๆนะคะ บางทีเกือบเป็นร้อยลูกเลยนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าครั้งแรกของโรสนะคะ หนึ่งลูกถ้วนค่ะ เย้เย้เย้โอ้ ดีใจนะคะเนี่ย นี่ค่ะเพื่อนๆ มาทำการเก็บผลผลิตกันค่ะ เย้ ได้หนึ่งลูกถ้วนนะคะ โอ้โห ขอบคุณมากๆ เขาอุตส่าห์ออกลูกให้นะคะ ตั้งหนึ่งลูกค่ะ เย้ ฟักเขียวค่ะ ได้หนึ่งลูกนะคะเพื่อนๆ โอ้โห เดี๋ยวโรสก็จะเอาไปทำ อาจจะทำแกงหรือว่าต้มจืดหรืออะไร เดี๋ยวดูอีกทีนึงนะคะเพื่อนๆ โอ้โห ตั้งหนึ่งลูกเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเก็บเมล็ดนะคะ เอาไว้ทำพันธุ์ต่อค่ะเพื่อนๆ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนและติดตามรับชมนะคะ ขอให้โชคดีและมีความสุข มีชีวิตที่ดีงามและยอดเยี่ยมมั่งคั่งอย่างไร้ขีดจำกัดในทุกๆด้านของชีวิตเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่กับช่อง Rose Aesthete ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย